มาค่ะทุกคนค่ะได้เวลากินแซ่บๆไปกับจูนแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากวักแล้วค่ะ มากวักอยู่ปั๊มโปนาค่ะพี่น้อง กลับมาได้2 มื้อแล้ว <laughs> เป็นมื้อแรกค่ะที่ได้กินแซ่บเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จูนตำซั่วถั่วฝักยาวค่ะ ใส่หอยแมลงภู่อันนี้เป็นเส้นวุ้นเส้นเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ไก่ค่ะ ไก่ไออบค่ะ ลูกชิ้นปลาหมึกผักหญ้ากับมีสั่งสิเห็นเนาะค่ะเนาะมากินน้ำกันค่ะทุกคนค่ะ The time now 4 p.m. I'm going to have spicy cucumber, sorry, spicy long bean salad mixed with noodle glass mussel. Come join me, come, come. หิว <laughs> มาพี่น้องจูสิรั่วแล้วค่ะสิใส่มือก็สิใส่ส้อมดีอ่ะอันดับแรกขอลงโดยมือเจ้าของก่อนค่ะ มาค่ะ แซ่บไก่นี่เป็นสันหลังไก่ค่ะ ตรงกลางของหลังไก่โครงไก่เหรอคะอยู่ห้างนี่เขาขายแต่ตรงส่วนนี้ค่ะ มาค่ะลูกชิ้นปลาหมึกมาหอดแล้วก็พักผ่อนซักผ้าซักแพรกวาดบ้านกวาดซ่านค่ะ กินเสร็จแล้วก็เซ็ตน้ำพริกหมูกรอบ1 กิโลค่ะ ลูกค้าออเดอร์เดี๋ยวไปส่งมื้ออื่นยังยุ่งๆอยู่ค่ะพี่น้องค่ะคอมหมวกคอมเมนต์จูนพอดีตอบอยู่ด้วยค่ะเด้อจูนตอบช้าว่าเป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เนื้อไก่หลายๆค่ะ อ้าวลมพัด จูนเปิดหน้าต่าง ให้อากาศมันถ่ายเท กินกับข้าวเหนียวคือแซ่บค่ะ จูนอบเอา จูนบ่อยากทอดให้มันอมน้ำมัน แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> ไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าช่วงเทศกาล เราบ่ได้มีเวลาสิได้ต้องเฮ็ดกินไหมค่ะ ออกไปสังสรรค์กับหมู่กับพวก ติดฟัน แล้วอากาศมันเย็นคักกับเฮ็ดให้บ่อยากกินไหมค่ะ กระดาษทิชชู่แม่อยู่ไหนเนาะบัดนี้ <laughs> กระดาษทิชชู่เนี่ย สงสัยสิออกไปหาซื้อของขวัญให้ลูก อาทิตย์นี้เด็กน้อยมาอยู่นำหมู่จูนค่ะ แล้ววันที่ 6 นี่ก็เป็นวันอัน Three King ไหมคะ ของคริสต์มาส ของชาวคริสต์ แล้วก็เป็นวันที่ให้ของขวัญให้เด็กน้อยค่ะ ปีนี้บ่มีขบวนพาเหรด ปีที่แล้วก็บ่มี คนใกล้ตัวแฟนจูน หมู่แฟน บางคนก็ติดโควิด หมู่ที่ทำงานก็ติดโควิด นั่นก็อ่ะ ใกล้โตอีหลีบัดทีนี้เอา ไม่ปิดประตูให้ เดี๋ยวย่างมาสิบอกให้ปิดประตูอยู่ <laughs> บ่ต้องบอกค่ะ ฮู้งานดี แทะเพลินค่ะพี่น้อง <laughs> จูนมักคือหยังอะค่ะ โครงเป็ดจูนก็มักค่ะ เอาไปลวนก็แซ่บ มันแทะเพลินค่ะ มันได้ดูดกระดูก <laughs> มักหม่องมันกินยากๆ โรงเรียนจูนเปิดเทอมวันที่ 10 ค่ะ อาทิตย์นี้จูนก็เลยได้ว่าง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เรียบร้อยค่ะ บักพริกจูนสีแดงดีค่ะ พริกมันหลาย ไม่ได้ใส่หลาย บางเทื่อมันหยิบขึ้นยากนะคะ จูนก็เลยหยิบหลายรอบ ตอนมันไหมค่ะ ตอนมันหยิบยาก ใส่หอยแมลงภู่หลายอยู่ตัวนี้ แซ่บ ปีนี้คริสต์มาสปีใหม่บ่ค่อยม่วนปานใดหรอกค่ะ เพราะว่าเราต้องระวังโควิดนำ หมู่พวกก็บ่ได้มาพ้อกันค่ะ เพราะว่าบางคนก็ติดโควิด บางคนก็อยู่กับครอบครัว กลุ่มแฟนจูนนะคะ เพิ่นเป็นกลุ่มใหญ่เนาะค่ะเนาะ เป็นหมู่กลุ่มบักใหญ่ 15-16 คน สิมาพ้อกันได้หลายจั่งซี้ก็อันตรายค่ะ ก็เลยใช้วิธีนัดพ้อกัน ห้าหกคนจั่งซี้แหมจ้ะ บางคนเพิ่นก็บ่อยากออกมาเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ ฝนตกบ่นี่ ว่าอยู่ครึ้มแท้ บางคนบ่อยากออกมาเสี่ยงกับโควิด เพราะว่าเพิ่นมีผู้เฒ่าอยู่บ้านจั่งซี้แหมจ้ะ อันตราย เพิ่นบ่อยากให้พ่อแม่เพิ่นสิมาเสี่ยงจั่งซี้นะ นั่นแหละจ้ะ ยิ่งครอบครัวใดที่มีพ่อแม่บ่ค่อยสบายนี่ เพิ่นยิ่งป้องกันคักค่ะ พวกจูนก็ป้องกันอยู่ เวลาไปนั่งดื่มกับหมู่พวก ช่วงที่ดื่มเอาหน้ากากออก ดื่มก็ปิดคือเก่า ตอนเว้ากันต้องปิดหน้ากากเว้ากัน ตอนดื่มก็ถอด คือปลดลงสิแล้วก็ดื่มค่ะ นั่นแหละ มื่นตุเลื่อยตุเลื่อยอยู่ค่ะ บักถั่ว บ่มีบักหุ่งกินแล้วพี่น้องคะ สิได้หาหัวผักมาตำอีก ฝนริน สิเล็มต่อพี่น้อง โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้จูนขอทักทายส่ำนี้จ้าพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ